มีคนถามหอมว่าช่วงนี้หอมใช้อะไรหน้าใสนะคะ ช่วงนี้ที่หอมเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ก็จะมีหนึ่งตัวค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ Aura Blue ค่ะ เป็นเซรั่ม Aura Blue นะคะ มาใหม่ คือคุณสมบัติของตัวนี้นะคะ เป็น Double C Double C ก็คือวิตามินซีเรารู้อยู่แล้ว มันช่วยเรื่องหน้าขาวใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เขาเอามาผสมกับไฮยาลูโรนิก ไฮยาลูโรนิกเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนค่ะจำไว้เลยนะคะ หน้าจะเต่งตึงและกระชับต้องมีคอลลาเจนค่ะทำยังไงก็ได้ให้หน้าเราเนี่ยมีคอลลาเจนอยู่กับเราเป็นนานๆ แต่พออายุมากขึ้นคอลลาเจนมันจะหายไปนะคะ แล้วก็ปกติเวลาที่เราใช้เซรั่มหรือพวกวิตามินซีต่างๆเนี่ยนะคะ เวลาทาเนี่ยมันก็จะลอยอยู่บนผิวชั้นบน เพราะว่าเออมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะระเหยเออมันจะมีความซึมซาบหรือมันจะระเหยไปได้ค่อนข้างเร็วมาก คือวิตามินซีอ่ะมันหายไปเร็ว เวลาเราทาบนนี้มันก็จะอยู่บนชั้นผิวด้านบนนะคะ แต่ว่าตัวนี้นวัตกรรมใหม่ที่หอมชอบเลยเขาคือใช้ encapsulate encapsulate ก็เหมือนกับเป็นตัวเจลบางอย่างนะคะที่หุ้ม หุ้มตัววิตามินซีหุ้มไฮยาเนี่ยนะคะ ให้ลงไปใต้ชั้นผิวลึก และไอ้กระเป๋ออันนี้ค่ะ ตัวหุ้มอันนี้ค่ะ มันจะแตกตัวทีหลังนะคะ พอมันแตกปุ๊บวิตามินซีมันก็จะอยู่ในชั้นผิวที่ลึกขึ้น ซึ่งมันเป็นต้นตอของฝ้าแล้วก็กระตัวนี้นะคะ พอมันยิ่งลึกเท่าไหร่มันจะไปลดเมลานีนนะคะ หรือไอ้พวกเมลานีนพวกเม็ดสีต่างๆ ที่ทำให้หน้าเราเป็นจุดด่างดำเนื้อครีมเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นแบบนี้ ให้ดูลองทาที่มือก่อน มีความฉ่ำแล้วก็ซึมซาบได้ดีนะคะ แต่ไม่ได้แห้ง ไม่ได้ทาปุ๊บแล้วก็รู้สึกแห้งเห็นไหมคะ เห็นความชุ่มฉ่ำของมันไหมคะอ่ะทีนี้หอมจะมาลงที่หน้าหอมแล้วนะคะ หลังอาบน้ำค่ะล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ หยดไปเลยห้าจุดแบบนี้ค่ะ เซรั่มใช้นิ้วกลางนิ้วนางค่ะ ในการวนนะคะ อืม นี่ค่ะ วนด้วยความเบามือนะคะ ยิ่งเราอายุเยอะแล้วเนาะอย่าไปกระชากแล้วคือหอมเนี่ยเป็นคนที่หน้าผิวเซนซิทีฟมาก ฉะนั้นหอมทำอะไรกับหน้าแรงๆไม่ได้เลยค่ะ อาบน้ำอุ่นน้ำร้อนสังเกตนะคะ หน้าหอมจะเป็นแดงๆอย่างนี้ เวลาอาบน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะ คือเป็นคนที่เซนซิทีฟมากตัวนี้นะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวเซนซิทีฟด้วย นี่เลย ยิ่งคอลลาเจนมากเท่าไหร่หน้าเรายิ่งเด็กเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ หลักร้อยนะคะ หาซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศค่ะ Aura Blue ค่ะ